และเทคนิคในการแสดงสุดโต่งนี้เอง ที่ส่งให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทั้งบนเวทีออสการ์และเวทีลูกโลกทองคำเป็นครั้งแรก จนสามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จจากทั้งสองเวที จากภาพยนตร์เรื่อง Monster ในปี สองพันสาม ที่สร้างจากโศกนาฏกรรมชีวิตจริงอันน่าเศร้าของไอรีน วอร์นอสฆาตกรหญิงต่อเนื่องชาวอเมริกัน ซึ่ง Charlize Theron เตรียมตัวสำหรับการแสดงในบทบาทนี้ ด้วยการเพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาเกือบ สิบสี่ กิโลกรัม พร้อมกับโกนคิ้วของเธอจนเกลี้ยง และทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดและการกระทำของไอรีนวอร์นอส
Police urge anyone with any information about these crimes to contact your local authorities.
แต่แทนที่จะได้รับเสียงชื่นชมในความทุ่มเท และทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมจนคว้ารางวัลไปได้มากมายหลายเวทีเพียงอย่างเดียว Charlize Theron กลับต้องคอยรับมือกับนักข่าวที่เอาแต่พูดถึงเรื่องที่เธอกล้าทิ้งรูปลักษณ์ภายนอกอันสวยงามและผอมบางของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนโฉมไปเป็นฆาตกรหญิงร่างใหญ่ หน้าตาน่ากลัวที่แทบจะไม่มีใครจำได้
And may you rot in hell.